โอ้อาน้ำน้ำไหลจากโน่นมา น้ำไหลมาเข้าที่เพิ่นเรื่องของเรื่องอ่ะ มันไหลจากโน่นมา มันไหลเหาะจากพื้นที่ธรณีสงฆ์แล้วลวดเข้าบ้านแก
เขาไม่ได้มันลงห่อฮะ
เออมันบ่ลงเฮ้ยมันไหล
ลงแก้มันลงแบบตาลเนี่ย
เออมันไหลตาดมัน
มันน่าเกินเนี่ย
เออมันมันไหลตาดลวดเข้าหั่นไง
ก็แน่ค่ะ
เออ
ธนูกับท่านอยู่เหมือนกันแน่
ใช่
ยังขึ้นดู
อืมมันมันไหลตาดเลยอ่ะมันน้ำมันเยอะ
ถ้ามันมาตามลูก
เออ
ถ้ามาตาม
นี่
ที่บ้านใหญ่เออใหญ่แอ
ในรอบห้าปีนี่
อันนี้แค่
ท่วมมิดเลยอ่ะ
ว่าเนี่ยต้องเต็มซองแถวแม่ที่ตู้แห่
เออ ท่วมถึงนี่เลยอ่ะ
เออมาฮะแล้วแม่ยังน้อยอยู่นี่ก่อนนะที่ตัวแห่ซองแถวแม่เนี่ย
มีสิทธิ์ เออ ถ้าตกลงอีกมีสิทธิ์ลวดนะนี่
แน่แน่แน่
ลวดเลยนะนี่
เออ
ดีไม่ดีไหลตาดไปโน่นเด้อระวังเด้อ
เออ ก็แน่แก
เอาเขาบันทึกไว้
แต่แม่ยังได้อีเนาะ
เขาบันทึกไว้อาฟองมาแอวดูน้ำนองที่ลำเหมืองนะครับ
ตามมีหลุมอ่ะมันนี่บนเขาไปเอียงขึ้นแล้วมันจะฟังตามนี้ได้แล้วเลยนี่เพื่อนมันแย่หาได้
อืม นะ
ต้องมีจะฟังเขาเนี่ยมีแล้วนี่
อืม เพื่อนว่า เป็นรอบประวัติการห้าปีเนาะ
เออ ตั้งเหนียวกูได้เข้าแล้วหมูเนาะ
อ่าเนาะ ให้เข้าเราไปดูดิ
ตั้งเหนียวกูแน่
เออลองไปดูดิ
ตามเนี่ย
โอ้ โหดูปริมาณน้ำนะครับน้ำเหมือง
แห่นี่แห่ใหญ่ขนาดไหน
เออ
แต่แม่ให้เอาไปเป็นหนักอ่ะ
ปีก่อนว่าโนอึลยังว่าไม่ขนาดนี้นะ นี่หนักกว่าโนอึลอ่ะ ปีนั้นเป็นพายุโนอึลยังไม่เท่านี้ อันนี้หนักกว่าโนอึลนี่ โอ้ สุดยอดน้ำท่วมดีดีที่ ปลูกไม้ซับแนวตลิ่งไว้นะครับ ไม่งั้นคงจะแย่ละ โอ้นี่ โซนบ้านฝรั่งนะครับที่ไหลออกมา เต็มไปหมดเลย ขอบันทึกไว้นะครับปริมาณน้ำ โอ้ ที่สวนบ้านไอชา เจิงนองด้วยน้ำมันห่วงรับน้ำเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ติดน้ำละ ติดน้ำละ เคเค เรียบร้อย โอ้บ้านไอชาน้ำท่วมเป็นยัง ชาเอ้ย น้ำท่วมบ้านเองแล้ววะ อ่ะ โอ้นี่ท่วมเลยมิดเลยนะครับ เคเค ไก่เราคงอยู่ได้อยู่ เคเด้อ อ่ะเอ้ยน้ำท่วมนะลูก ฝนตกหนักเกิน ให้ดูแลให้ แก้ไขไป อืม